Inksans เหรอ Inksans อย่างนั้นเหรอ ไหนลองเล่นซิแหม ให้เล่นจริงๆเลย ได้ไม่สักเท่าไหร่มันก็อยากจะรู้เหมือนกัน แต่ก่อนอื่นนะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ไปดู intro ครับผม มาให้หลบนี้ใช่ป่ะ โอ้มันจะสักเท่าไหร่ มันจะสักเท่าไหร่ อันนี้อะไรเนี่ย What เราก็คือนี้ใช่ไหม ได้ อุ้ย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 อะไรอะไรอะไร มิสออย เล่นยังไง โอ้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เสียงอะไรมาตอนนี้ Dark Inksan Miss ว่าโอ้โหอะไรวะ มันจะสักเท่าไหร่เกมนี้ ไหนลองหน่อยสิไอ้น้องไอ้น้องอุ๊ย fuck อูมิดอีกแล้ว มาใหม่ตีมาใหม่ตีมาใหม่ตี อู้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะ The fuck เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไม่โดนอีกแล้ว ไม่เท่าไหร่จังหวะนี้วันนี้ไม่เท่าไหร่ เหลือ9มีอีกแล้ว What เล่นไงวะ ยังไงสิยังไงสิ ยังไงสิ ยังไงสิ ไอเทมพาย กินยาอ๋อมกินยาด้วยโอเค ไม่ยาก ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อุ้ยโดนอู้โดน Steak stem no อ้าว อะไรวะ